มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกันค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันจิตติมาคงชงนะคะคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินในช่วงวันสองวันนี้เนี่ยทำให้ใครหลายๆคนผวาจริงๆค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์สายการบินเจจูแอร์ไลน์ใช่ไหมและสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นที่สายการบินของไทยเราจริงๆค่ะเป็นกรณีของสายการบินนกแอร์ดอนเมืองน่านค่ะขึ้นบินสองครั้งบินไม่ได้อะเรื่องนี้มันสรุปอย่างไรจบอย่างไรเรามาดูกันค่ะพากันระทึกในวันส่งท้ายปีเก่าเลยค่ะเมื่อมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะคะโพสต์ภาพและคลิปเหตุการณ์สุดระทึกค่ะคุณผู้ชมขณะพาภรรยาและลูกนั่งเครื่องบินไปต่างจังหวัดแต่เจอปัญหาขัดข้องซึ่งโพสต์นี้นะคะระบุว่าโคตรจะกลัวเลยสามสิบธันวาคมหกเจ็ดดอนเมืองกรุงเทพไปน่าน สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทียังรอเปลี่ยนเครื่องเป็นครั้งแรกเลยที่นั่งเครื่องบินแล้วน่ากลัวครั้งแรกที่เตรียมนำเครื่องขึ้นเร่งเครื่องออกไปได้นิดเดียวเครื่องยนต์วูบเสียกำลังวนกลับตั้งลำใหม่รอขึ้นอีกครั้งครั้งนี้ก็เสียวๆและตั้งลำได้เร่งเครื่องได้ออกมาดีๆแต่เครื่องยนต์ดังมากกว่าเดิมแล้วก็วิ่งออกมาอย่างเร็วขณะกำลังเทคตัวผมคิดในใจว่าเอ๊ะมันเลยระยะที่จะต้องยกตัวเครื่องขึ้นเพราะปกติจุดที่ยกตัวจะอยู่ที่โรงจอดเครื่องบินกองทัพอากาศโรงแรกแต่นี่เลยมาโรงที่สองและก็ยังไม่ยกแล้วทำไมเครื่องยังไม่ยกขึ้นนึกในใจหรือจะมีรอบที่สองแล้วจู่ๆก็เบรกหัวทิ่มปีกชะลอการบินใช้ลมต้านยกบังต้านลมเต็มที่เครื่องชะลอแล้วก็วนกลับกัปตันประกาศเครื่องขัดข้องแล้วก็กลับไปที่หลุมจอดรอตรวจสอบใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่เข้าใจเลยค่ะว่ามันลุ้นสุดๆพระคุ้มครองปลอดภัยสาธุสาธุบันทึกเอาไว้ในความทรงจำอยากกลับบ้านเด็กๆรอแล้วนะขอบคุณกัปตันที่ไม่ฝืนบินแบบไม่พร้อมไม่อยากคิดเลยว่าถ้าเอาเครื่องขึ้นไปแล้วเบรกข้างบนจะเป็นยังไงบ้างซึ่งโพสต์นี้นะคะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าพออ่านไปแล้วยังรู้สึกระทึกเลยค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นประเด็นที่โลกออนไลน์ให้ความสนใจกันขึ้นมาในทันทีเลยค่ะจนล่าสุดค่ะสายการบินนกแอร์ต้องออกมาชี้แจงเหตุการณ์นี้นะคะถึงกรณีเที่ยวบิน ดี ดี หนึ่งเจ็ดหก ดอนเมืองน่านวันที่สามสิบธันวาคมล่าช้าซึ่งโพสต์ของนกแอร์ก็ชี้แจงนะคะว่าเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเที่ยวบิน ดี ดี หนึ่งเจ็ดหกเส้นทางท่าอากาศยานดอนเมืองถึงท่าอากาศยานน่านนครมีกำหนดการเดินทางออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะเครื่องบินกำลังจะวิ่งขึ้นทางวิ่งนักบินได้ตรวจพบปัญหาทางเทคนิคบางประการจึงตัดสินใจยกเลิกการวิ่งขึ้นและนำเครื่องกลับไปที่หลุมจอดอีกครั้งโดยการตัดสินใจอยู่ภายใต้ข้อกำหนดและมาตรการด้านความปลอดภัยสากลทุกประการสายการบินนกแอร์ให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยเป็นลำดับแรกจึงต้องตรวจสอบเครื่องบินโดยละเอียดก่อนจะนำกลับมาให้บริการและมีการนำเครื่องบินลำทดแทนมาให้บริการในเที่ยวบินดังกล่าวทำให้เที่ยวบิน ดี ดี หนึ่งเจ็ดหกล่าช้าออกไปเป็น สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีสายการบินนกแอร์ขออภัยผู้โดยสารทุกท่านสำหรับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้สำหรับความคืบหน้าเพิ่มเติมขอให้ผู้โดยสารติดตามข่าวสารในช่องทางสื่อสารหลักของสายการบินนกแอร์ต่อไป ก็ไม่แน่ใจนะคะคำชี้แจงที่ออกมาเนี่ยจะทำให้สบายใจกันได้บ้างไหมช่วงนี้ยังเป็นช่วงของการเดินทางค่ะคุณผู้ชมยังอยู่ในเทศกาลปีใหม่อยู่นะคะก็หวังว่าทุกคนจะเดินทางโดยปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านค่ะ